ล็อกบ้านโยนทรัพย์สินของผู้เช่าออกจากบ้านได้เลยไหม ถ้าผู้เช่าไม่ยอมจ่ายค่าเช่าและไม่ยอมย้ายออก จะบอกว่าคุณไม่สามารถทำแบบนั้นได้ เพราะปัจจุบันมีกฎหมายคุ้มครองผู้เช่าอยู่ หากผู้เช่าไม่ยอมจ่ายค่าเช่า เจ้าของบ้านไม่สามารถที่จะล็อกบ้านหรือว่าโยนทรัพย์สินของผู้เช่าออกจากบ้านได้ อาจจะเจอข้อหาเป็นผู้บุกรุกก็ได้ และถ้าผู้เช่าไม่ยอมจ่ายค่าเช่า เราจะต้องทำยังไง มันจะมีบางกรณีที่ผู้เช่ามีอาการป่วนแล้วไม่ยอมจ่ายค่าเช่าเรา เราจะควรทำยังไงดี เบื้องต้นครูแนะนำให้ออกเป็นหนังสือทวงถามค่าเช่าก่อน โดยมีกำหนดระยะเวลา สิบห้า วัน ถ้าภายใน สิบห้า วันผู้เช่าไม่ยอมมาจ่ายค่าเช่า เราภายในระยะเวลาที่กำหนด เราสามารถที่จะบอกยกเลิกสัญญาเช่าได้ อีกทั้งเราในฐานะเจ้าของบ้าน ยังสามารถที่จะฟ้องคดีเพื่อเรียกร้องค่าเช่าที่ค้างชำระจากผู้เช่าได้ ภายในระยะเวลา สอง ปี นับจากวันแรกที่ผู้เช่าค้างชำระเรา ก็จะมีคำถามต่ออีกว่า ถ้าผู้เช่าไม่ยอมย้ายออก เราสามารถทำอะไรได้อีกบ้าง ทั้งๆที่เจ้าของบ้านก็ยกเลิกสัญญาเช่าเรียบร้อยแล้วนะคะ กรณีนี้ถ้าคุณเจอกรณีนี้จริงๆ คุณสามารถที่จะไปฟ้องคดีต่อศาลได้เพื่อให้ขับไล่ผู้เช่าออกจากบ้านเช่าได้ โดยถ้าเป็นเคสแบบนี้ เคสในการไล่ผู้เช่าออกจากบ้านเช่า เจ้าของบ้านไม่สามารถที่จะทำได้ด้วยตัวเองได้ เพราะว่าคุณจะเจอกับคดีเป็นผู้บุกรุก คุณต้องทำผ่านศาลเท่านั้น และที่สำคัญก็คือก่อนที่คุณจะทำขั้นตอนอื่นๆ หรือแม้กระทั่งฟ้องศาล คุณจะต้องบอกเลิกสัญญาเช่าให้เรียบร้อยและให้ถูกกฎหมายก่อนทุกครั้ง สำหรับปัญหาที่ผู้เช่าไม่ยอมจ่ายค่าเช่า ผู้เช่าไม่ยอมย้ายออก คุณจะไม่เจอปัญหาเหล่านี้ ถ้าคุณได้ปฏิบัติตามเคล็ดลับที่ครูได้กล่าวไว้ใน อีบุ๊ก หรือคอร์สเรียนออนไลน์ไว้ ซึ่งในคอร์สเรียนออนไลน์ครูได้ บอกเทคนิคแล้วก็เคล็ดลับในการเลือกผู้เช่าที่ดี ซึ่งถ้าคุณได้ผู้เช่าที่ดี คุณจะไม่เจอปัญหาเหล่านี้ท่านใดที่สนใจข้อมูลหรือเคล็ดลับเหล่านี้สามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ แอดนี้นะคะ